ครับท่านผู้ฟังครับนำท่านผู้ฟังไปพบกับท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์ในช่วงของพาณิชย์บอกข่าวนะครับท่านสุพลศรีทับทิมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชัยยงครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับเชิญครับ
ครับผมครับเหมือนทุกครั้งนะครับพยายามแจ้งเรื่องสถานการณ์ล่าสุดของโควิด สิบเก้า ประเทศไทยให้ท่านผู้ฟังพี่น้องประชาชนนะครับจะได้มีความระมัดระวังในการป้องกันตนเองนะครับเมื่อวานผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็ สามพันเก้าร้อยห้าสิบห้า รายนะครับก็ถึงจะลดลงมาเรื่อยๆแต่ก็ยังเป็นตัวเลขที่สูงอยู่นะครับเสียชีวิตถึงยี่สิบเอ็ดรายนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง และที่สำคัญคือเรื่องของวัคซีนนะครับก็ฉีด ให้ครบสร้างภูมิคุ้มกันนะครับอันนี้ก็ฝากกันทุกครั้ง สำหรับราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่ออกสู่ตลาดวันนี้ ข้าวนาปรังนะครับตอนนี้ผมก็คิดว่าน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับที่เกษตรกรเก็บเกี่ยวผลผลิตออกสู่ตลาดนะครับแต่ก็ยังมีราคาอยู่ก็คือเกี่ยวสด เจ็ดพันสี่ร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตันหรือว่าต่อเกวียนนะครับ ข้าวแห้งนะครับความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าพัน ถึง เก้าพันสองร้อย บาทต่อเกวียนนะครับ ข้าวโพดหลังนานะครับรุ่นสองหรือ ข้าวโพดฤดูแล้งนะครับก็ตอนนี้ก็ น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเหมือนกันนะครับชนิดฝัก หกบาทถึงหกบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม เมล็ดความชื้นสูงความชื้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปดบาทห้าสิบถึงเก้าบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับเมล็ดแห้งความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสองถึงสิบสองบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับแต่ปีนี้ก็ข้าวโพดราคา ดีต่อเนื่องนะครับเพราะช่วงนี้เท่าที่ออกพื้นที่ หลายๆอำเภอก็เห็นพี่น้องประชาชนเกษตรกรนะครับ ก็กำลังเพาะปลูกกันไม่ว่าจะเป็นข้าวนาปีนะครับแล้วก็ข้าวโพดฤดูฝนนะครับกำลังเพาะปลูกกันนะครับ ทางโซนล่างก็จะเป็นเรื่องของมันสำปะหลังนะครับ ในส่วนของราคาผักตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ผักชี เจ็ดสิบถึงแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ลงมาจากเมื่อวานยี่สิบบาทต่อกิโล ผักชีลาว ยี่สิบห้าถึงสามสิบบาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาวลงมาสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับพริกฮอตแดง เจ็ดสิบถึงแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกฮอตแดงขึ้นสิบบาทนะครับจากเมื่อวานพริกฮอตเขียว สี่สิบถึงห้าสิบบาทต่อกิโลถั่วฝักยาว ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวนะครับ ผักบุ้งจีน สิบสี่ถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัมขึ้นมาสองบาท คะน้า สิ ห้า บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำ สี่ถึงเจ็ด บาทต่อกิโลกรัมขึ้นมาสามบาทนะครับก็ใจหายใจคว่ำกันสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกกะหล่ำนะครับตอนนี้ก็ราคาขยับขึ้นมาแล้ว กะหล่ำดอก สิบสี่ถึงสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมลุย แปดถึงเก้า บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปราะ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้ง สิบสี่ถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวเท่ากับเมื่อวานนะครับหอมแดง สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงกวา สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาราคาลงมาหนึ่งบาทนะครับ ในส่วนของ ราคาเนื้อหมูนะครับราคาหมูเป็นหน้าฟาร์มขยับขึ้นนะครับหมูเป็นหน้าฟาร์มตอนนี้ก็หนึ่งร้อยสิบสองบาทต่อกิโลกรัมก็ขึ้นมาจากเมื่อวานสามบาทต่อกิโลนะครับแต่ว่าในส่วนของหมูชำแหละ เนื้อแดงก็ยังสองร้อยบาทต่อกิโลหมูสามชั้นสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็เนื้อสันสองร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะครับ สำหรับราคาไข่ไก่นะครับซึ่งมีการปรับราคาลงมาแล้วนะครับก็คือเบอร์ศูนย์ สี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อฟองนะครับเบอร์หนึ่ง สี่บาทสามสิบสตางค์ต่อฟองเบอร์สอง สี่บาทต่อฟองแล้วก็เบอร์สาม สามบาทแปดสิบสตางค์ต่อฟองนะครับอันนี้ก็เป็นราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณทาง ประชาชนพี่น้องชาวเพชรบูรณ์ช่วยกันบริโภคผลไม้กันนะครับตอนนี้ก็ราคาในส่วนของมังคุดภาคตะวันออกก็ราคาขยับขึ้นมาแล้วก็พี่น้องเกษตรกรทางภาคตะวันออกผู้ปลูกมังคุดก็ ทราบว่าฝากขอบคุณมาทุกท่านนะครับ
ครับจะมีโครงการใหม่ๆจากจังหวัดใดที่จะนำผลไม้มาจำหน่ายอีกไหมครับท่านครับ
ครับในในส่วนของผลไม้จากจังหวัดอื่นนอกพื้นที่เราผมว่าน่าจะเป็นลำไยนะครับเดี๋ยวก็น่าจะมีลำไยเข้ามาแต่ขณะเดียวกันผลไม้ของเพชรบูรณ์เองก็กำลังที่ออกสู่ตลาดเริ่มออกสู่ตลาดเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นมะไฟ
ครับ
ของเราเองก็มีพื้นที่ปลูกลิ้นจี่อยู่ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของ
ครับ
ทุเรียนน้ำหนาวความจริงผมยังไม่เคยลองชิมดูนะครับคิดว่าออกมาเดี๋ยวจะลองลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ
ครับก็มีปลูกกันอยู่หลายแหล่งเหมือนกันนะครับน้ำหนาวนั้นชื่อติดไปแล้วนะครับ ในส่วนพื้นที่อื่นๆก็ยังมีนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าป่าหรือว่าแถบวังทองวังชมพูแถบนี้ก็ปลูกกันในร่องเขาในพื้นที่ชื้นนะครับ
ครับผมครับใช่ครับ ครับผมครับก็คิดว่าของเราก็อากาศเย็นแล้วก็น่าจะปลูกผลไม้เราปลูกได้หลากหลายชนิดนะครับก็คุณภาพดีแทบทุกชนิดนะครับ
ครับ ครับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ